สวัสดีครับนะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
กับบรรยากาศการรับรถนะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าเดินทางมารับรถนะครับ มาจากจังหวัดอะไรครับ
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีนะครับ อ่าอันนี้นะครับสองท่านเป็นลูกค้าเดินทางมาจากเพชรบุรี อันนี้ติดตามเราผ่านช่องทางไหนครับ
เฟซบุ๊กค่ะ
Facebook อ่านะครับ วันนี้ เอ่อลูกค้านะครับ มารับรถนะ อันนี้บอกก่อนเลยนะครับ คนซื้ออายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้า นะครับ สิบเก้า ก็ออกรถได้นะครับ แต่มีเงื่อนไขนะครับ ต้องมีคุณแม่นะครับ มาเป็นคนกู้ร่วมนะครับ หรือเป็นคนค้ำด้วยนะครับนะ ก็ เคสนี้ก็อนุมัติเรียบร้อยนะครับ แต่กว่าจะอนุมัติก็ เหนื่อยนิดนึงนะครับนะ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ลูกค้ารับสดนะครับ ทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกนะครับ รับเงินเดือนเป็นเงินสดนะครับ ก็ ใช้เวลาค่อนข้างนิดนึงนะ
ไม่นาน ไม่นานเท่าไร
ก็ไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมก็ตีว่าสักสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์เนี่ยพอดีมีปัญหานิดนึงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ที่แรกนะครับ ลูกค้าจอง Isuzu นะครับ D-Max Cab Highlander นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ ด้วยอายุด้วยอาชีพด้วยรายได้นะครับ ก็เลยทำให้ถูกปรับดาวมานะครับนู่นนี่นั่น ถ้าสมมุติว่าจะเอาคันเดิมบอกเลยดาวเยอะนะครับ ประมาณแสนหนึ่งนะครับ
อืม แสนหนึ่ง
ทีนี้ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าลูกค้าอยากได้รถนะครับ อยากออกรถ แล้วไม่ต้องใช้เงินดาว ผมเลือกรถให้โอเคไหมนะครับ ลูกค้าก็โอเค เพราะนั้นวันนี้นะครับ ออกรถเสียเงินไหมครับ
ไม่เสียค่ะ
อ่าไม่เสียนะครับ แถม มีช่วยค่างวดให้อีกหนึ่งงวดด้วยนะครับประกันผมก็แถมให้นะครับ
ค่ะ
บางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยหลายๆหลายๆร้านเขาก็บอกว่าแถมแถมแถม
อืม
นะครับ แถมในที่นี้มีสองแบบนะครับฟังดีนะครับ นี่บอกให้เป็นคลิปแรกเลย ปกตินะครับ เวลาแถมประกันนะครับหนึ่ง ไฟแนนซ์บวกดอกเบี้ยนะครับ กับสองเอาไปรวมในยอดจัดนะครับ หรืออันที่สามก็คือต้องซื้อเองแบบนี้นะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับ แต่เคสนี้นะครับ ทางร้านซื้อให้นะครับ แถมให้ไปด้วยนะอ่ะอันนี้ แนะนำไว้ให้ นี่เพิ่งบอกคลิปนี้คลิปแรกมั้งว่าเวลาเขาแถมประกันนะครับ เป็นแบบนี้จริงๆนะครับหนึ่งไฟแนนซ์บวกดอกเบี้ย นะครับ กับสองเอาไปรวมในยอดจัดหรือสามนะครับ ต้องมีคนใดคนหนึ่งนะครับ จ่ายเงินนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าลูกค้าหรือทางร้านนะครับ แล้วแต่ตกลงนะครับ แต่เคสนี้ทางร้านดูแลให้หมดนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่า จาก Isuzu นะครับ D-Max Cab Highlander นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เปลี่ยนเป็นคันไหน เดี๋ยวตามไปดูครับ ครับก็มาพบกับนะครับ โฉมหน้านะครับ คันนี้ครับที่ลูกค้ามารับนะครับ Mitsubishi Triton นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาแบบนี้นะครับถูกสุดๆนะครับจาก ดีแม็ก นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ นะเปลี่ยนเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะกับราคานี้นะจากทีแรกนะครับบอกเลยว่า เราขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับนะคลิปต่อไปลูกน้องผมทำคลิปกัน สามแสนเก้าพัน นะครับวันนี้ผมขายเองนะครับ สามแสน บาทนะครับ บอกเลยแม่งโคตรถูกนะราคานี้นะค่างวดงวดแรกด้วยนะครับประกันด้วยนะ เบ็ดเสร็จแล้วเหลือ สองแสนเก้าพัน ประมาณนะครับนะผ่อนอยู่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาท นะครับราคาแบบนี้หาที่ไหนได้ครับนะกับ Mitsubishi Triton นะครับก็ขอบคุณน้องนะครับนะแล้วก็คุณแม่นะครับที่ไว้วางใจนะครับซื้อรถกับเรานะครับ เอ่อ ก็ขอให้มีความสุขนะครับนะเฮงเฮงรวยๆนะครับนะใช้รถคันนี้เดินทางไปไหนมาไหนนะครับขอบคุณครับ